อะไรนะ
แต่หนูหนูหนูขับห้าค่ะไม่พอหนู
โอ้ยคันเดียวยังขับไม่เป็นเลย
เอากันกันหนูเล่า
ใช่ไหมหนูขับเป็นเหรอ
แปดค่ะ
ขับเป็นเหรอ
ก็
ฮะเนาะ
ก็ แปด
แล้วก็ร้านนั้นก็ได้
ข้อนั้นกันหนูก็ ขับแปด แปดแปดแปดนะ ทีนี้เดินแล้ว
กินกุ้งป่ะลูก
แม่คะแม่คะแต่ว่าทีนี้เดินแล้วเหรอแม่
คะ
แต่ว่าแต่ว่าทีนี้เดินแล้วเหรอ
ไม่อยากเดินเหรอ
ไม่อยาก
โทษครับ ไม่ได้ดูถนนเลยนะ ดูแต่ในกล้อง สนุกดีเนาะ